สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกวันนี้รถยนต์ของเราเวลาจะออกไปทำงาน หรือว่าออกไป outing camping ข้างนอกเนี่ยจะต้องใช้พื้นที่จัดเก็บสัมภาระหรือว่าขนของไปมากพอสมควรเลยใช่ไหมคะ ถ้าหลายๆคนเนี่ยมีรถกระบะก็ใช้พื้นที่ในท้ายรถเนี่ยก็ได้อย่างสบายเลยใช่ไหม แต่ว่าบางคนก็มีรถเล็กหรือรถ พี พี วี ที่ไม่ได้มีพื้นที่ขนสัมภาระเยอะขนาดนั้นเนี่ยก็จะคิดหนักเลยใช่ไหมคะ ทุกวันนี้เราก็จะเห็นรถหลาย ๆ คันใช่ไหมคะที่ติด rack หรือว่าถาดเก็บสัมภาระบนหลังคาของรถหลาย ๆ คัน ก็จะมีหลายดีไซน์แล้วก็หลากหลายวัสดุที่ให้เลือกใช้กัน แล้วคุณมั่นใจได้ยังไงคะว่า rack เหล่านั้นเนี่ยจะรองรับน้ำหนัก แล้วก็แข็งแรงพอที่จะรองรับสัมภาระของเราค่ะ ที่อยู่ด้านหลังอิ่มนี้และรถอีก สี่ คันนี้ละค่ะที่อิ่มจะพามารู้จักเจาะลึกกับหลากหลายขนาดว่าขนาดไหนเหมาะสมกับรถคันไหนนะคะ ว่ามี part อะไรบ้าง มีชิ้นส่วนประกอบเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันค่ะ Ironman โฟร์ บาย โฟร์ ATLAS Roof Rack System นี้นะคะเป็นกลุ่มสินค้าใหม่ในกลุ่ม Roof Rack ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Ironman โฟร์ บาย โฟร์ ของเรามีการจำหน่ายเป็นวัสดุแบบเหล็กและอลลอยมาถึงปัจจุบันนี้ และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ Ironman โฟร์ บาย โฟร์ ของเราเนี่ยก็คลอด Roof Rack ในดีไซน์ modern ขึ้นนะคะกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้ใช้รถในตอนนี้เลย ที่กระแสแคมปิ้งกำลังมาแรงตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะโดย ATLAS Roof Rack System จะมี Accessory ต่างๆ ที่ Add-on เสริมเข้าไปบนตัว rack ให้ตอบโจทย์การใช้งานและไลฟ์สไตล์ของเจ้าของรถ ไม่ว่าคุณจะอยากติดตั้ง light bar บน rack เราก็มี bucket สำหรับ light bar โดยเฉพาะเลย หรือคุณอยากจะวางแผ่น Recovery Board บน Atlas เราก็มี bucket ยึดจับโดยเฉพาะมาให้เลือกเช่นกันค่ะ และด้านหลังอิ่มนี้นะคะ นั่นก็คือตัวอย่างที่ติดตั้งบน พี พี วี อย่าง Next Gen Everest นั่นเองค่ะ ก็จะมีขนาดความกว้างความยาวเหมาะสมกับสัดส่วนของหลังคาเลยนะคะ และยังมีชุด bucket ต่างๆนะคะ ที่ add-on เข้าไปติดตั้งไว้นะคะ ตามวัตถุประสงค์ของผู้ใช้งานนั่นเองค่ะ และใน Next Gen Ranger คันนี้นะคะ ก็ใช้ ATLAS Roof Rack Platform A Kit ที่ในชุดเนี่ยก็จะมีชุด base kit ที่ออกแบบมาให้เข้ากับรุ่นรถนั้นๆด้วยนะคะ ออกแบบตามส่วนโค้งตามองศาของหลังคารถเลย และยังยึดด้วยชุด rack นะคะ ที่มีขนาดพอดีกับหลังคา ตัวนี้เนี่ยพร้อมติดตั้ง Delta Wing สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลย เวลากางให้ร่มเงาของ awning เนี่ยก็จะครอบคลุมไปถึงส่วนท้ายกระบะได้อย่างลงตัวเลย เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานไปอีก แถมพื้นที่ในการวางสัมภาระเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ และอีกหนึ่งคันที่จะไม่เอ่ยถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ Subaru เอ็กซ์ วี Crosstrek คันนี้ค่ะ ที่ไม่เพียงแค่จะติดตั้ง ATLAS Roof Rack ลงไปนะคะ เขายังมีการอัปเกรดช่วงล่างที่มีสมรรถนะที่เหนือขึ้นไปอีก ทั้งด้านการใช้งานในชีวิตประจำวัน และในการลุยทางขรุขระเนื่องจากชุดช่วงล่าง เอ ที เอส Suspension for Subaru นี่นะคะ เป็นการยกช่วงล่างขึ้นมาถึง สอง นิ้วด้วยการแบบ Complete Set เลย เพื่อเพิ่มพื้นที่ Ground Clearance พื้นที่ที่ใต้ท้องรถเนี่ยจะยกสูงขึ้น เพื่อตอบโจทย์ใน Subaru นะคะที่ออกแบบให้รถเขาเนี่ยเป็นสายลุยได้อย่างเต็มที่นะคะ เสริมความมั่นใจในการลุยและสมรรถนะในการขับขี่บนท้องถนนให้กับ เอ็กซ์ วี ของคุณได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ และ ATLAS Roof Rack System ตอนนี้นะคะของเรามีอยู่ หก ขนาดด้วยกัน แล้วก็ชุด Specific Bed Kit รองรับรถอยู่ตอนนี้อยู่ แปด รุ่นด้วยกันนะคะ และด้านหลังอิมนี้นะคะก็คือแผงโชว์ Atlas นะคะที่ติดตั้ง Accessory เป็นตัวอย่างให้เราดูแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Shovel Holder นะคะชุดจับพลั่ว Recovery Board Holder นะคะชุดยึดแผ่นกันลื่นนั่นเอง แล้วก็ Jerry Can ชุดยึดถัง Jerry Can นั่นเองค่ะ และยังมี Spare Wheel Holder นะคะยึดยางอะไหล่อยู่ด้านบนก็ได้นะคะ หรือใครจะติดตั้ง Awning เป็น Awning Bracket ก็จะมีชุดขายึด Awning อยู่ด้านข้างนะคะ และอื่นๆอีกกว่า สิบ รายการเลยนะคะ ที่สามารถ Add on เข้ามาใช้ตามวัตถุประสงค์ของเราได้เลยนะคะ ใครอยากใช้แบบไหนก็เลือกใช้ Add on เข้าไปได้เลย ไม่ต้องเจาะไม่ต้องทำร้าย rack ของเรานะคะ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะที่ Ironman โฟร์ บาย โฟร์ ได้สร้างสรรค์สินค้าและผลิตภัณฑ์ให้กับนักเดินทางนักผจญภัยจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ โดยที่ Ironman โฟร์ บาย โฟร์ นะคะยังมี Accessory และ Product อื่นๆ มากกว่า หนึ่งพัน รายการไว้ให้นักผจญภัยอย่างคุณและเพื่อนๆ ได้เลือกใช้เสริมสร้างความมั่นใจในการท่องโลกอย่างปลอดภัยและสนุกกับทุกเส้นทางค่ะ และในคลิปหน้า Ironman โฟร์ บาย โฟร์ จะพาไปชมสินค้าตัวไหนนะคะ ก็ต้องรอติดตาม ยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะคะ หรือท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากดูสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ หรือว่ารถคันไหนนะคะ มาให้เรารีวิวก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อิ่มต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ